สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์หนุ่มชี้ดวงฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับความคืบหน้าอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่องหรือซินแสเข่งได้ออกมาทำนายดวงเมืองปี 2567 ไว้ดังนี้ ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทยปี 2567 ปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกันอาละวาดถล่มดวงเมืองส่งผลให้เกิดความโกลาหลความขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นองค์กรราชการวงการสงฆ์ศาสนาวงการบันเทิงการล่มสลายทางเศรษฐกิจการเงินการธนาคารการประกัน เกิดความแตกแยกในสังคมวงการการเมืองนั้นระส่ำเป็นปีแห่งการปะทะมีผลกระทบที่จะสร้างความรุนแรงสร้างความโกลาหลสร้างความไม่ไว้วางใจให้เกิดความแตกแยกตลอดทั้งปี ดวงเมืองประเทศไทยตรงกับวันที่ 21 เมษายน 2325 เวลา 6:54 น.ปีขานธาตุน้ำปะทะปี 2567 เป็นปีมังกรไฟบรรลัยกันทำนายว่าจะเกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้งทางด้านการเมืองงานราชการต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็วินาศที่จะก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้นสาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ทั้งพรรคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย ดวงเมืองมีเกณฑ์ความรุนแรงด้านของความแตกแยกทางการเมืองปี 2567 ผู้นำประเทศไทย ตกดวงชะตาศัตรูส่งผลให้เกิดความไม่ไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาลจนอาจจะเกิดการเปลี่ยนตัวผู้นำแบบกลางคันซึ่งผู้นำคนใหม่ที่จะมารับช่วงต่ออาจจะเป็นคนเดิมที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว ทำนายตามเกณฑ์ดวงชะตาบ้านเมืองหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำกลางคันจะส่งผลดีต้องอ่านอาจารย์พินโยผ่าดวงเมืองทักษิณกลับไทยกรณีอดีตนายกทักษิณชินวัตรจะกลับมาที่ประเทศไทย 10 สิงหาคม 2566 อาจารย์พินโยยังไม่ได้ดูว่าวันที่ 10 เป็นวันที่ดีหรือไม่แต่เชื่อว่าอดีตนายกทักษิณคงมีเหตุผลที่เลือกวันนี้ซึ่งในมุมมองส่วนตัวของอาจารย์พินโยมองว่าอดีตนายกทักษิณที่ถูกยึดอำนาจเมื่อปี 49 เป็นปีที่ราหูทับกับดวงการเมืองและในปีนี้จะครบหนึ่งและที่สำคัญจะมีดาวมาเสริมดวงอดีตนายกทักษิณอีกด้วยหากเลื่อนเป็นปีหน้าอดีตนายกทักษิณคงมีเหตุผลของท่านสะดวกตอนนั้นแต่ทางโหราศาสตร์ดาวเจ้าเรือนพันธุของท่าน คือดาวพฤหัสมีผลในดวงเมือง ถ้ายืดออกไปอีกสักนิดหนึ่ง เป็นปีหน้าให้ดาวพฤหัสย้าย อดีตนายกทักษิณอยู่ราศีมีน ราหูในดวงเมืองก็อยู่ราศีมีน แล้วราหูจรบนท้องฟ้ากำลังจะย้ายจากราศีเมษเข้าราศีมีน 17 ตุลาคมระหว่างที่ท่านเป็นนายก ก็มีการรัฐประหารก็วันๆให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นอีก กลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยสำหรับการกลับมาของอดีตนายกทักษิณแน่นอนว่า การเมืองจะรุนแรงขึ้นตามคำที่บอกว่าจะร้อนระอุช่วงกลางเดือนสิงหาและในปีหน้าที่จะครบ 18 ปีที่อดีตนายกทักษิณถูกรัฐประหารถือว่าวงรอบแห่งการรัฐประหารจะมาครบบรรจบกันพอดีดังนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆก็อาจจะเกิดขึ้นมาอีกและเกิดเหตุขึ้นหรือประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอยได้เรื่องร้ายเรื่องดีปี 2567 หลวงพ่อวราเตือนระวังภัยธรรมชาติโรคอุบัติใหม่ ไทยรัฐทอล์กสนทนาธรรมกับหลวงพ่อวราพระอาจารย์ชื่อดังตำนานพญาครุฑสุดยิ่งใหญ่วัดโพธิ์ทองบางมดกรุงเทพมหานคร เรียกว่าเป็นธรรมเนียมเมื่อใกล้เข้าสู่ปีใหม่ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงทั้งในเรื่องดวงชะตาชีวิตคนและดวงเมืองรายการไทยรัฐทอล์กทำซีรีส์ดวงเมืองปี 2567 ให้ได้รู้และระวังก่อนใคร เพื่อตระเตรียมในปีหน้าเราอาจจะต้องเตรียมพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆที่ซึ่งพระอาจารย์วราแนะนำข่าวดีเตือนรัฐบาลโรคใหม่อุบัติขึ้นและระวังพายุภัยพิบัติจากน้ำที่อาจจะรุนแรงถึงขั้นน้องๆของสึนามิเลยนั่นเอง ปี 2567 ภาพรวมประเทศไทยต้องระวังอย่างมีสติอะไรบ้างครับ พระอาจารย์ตอบว่าพายุยังไม่หมดยูเครนรัสเซียยังไม่จบอิสราเอลกับฮามาสก็ยังไม่จบ คนตายเป็นว่าเล่นสงครามมาจากรัสเซียประเทศในแถบเอเชียอย่างเกาหลีเหนือก็ยิงขู่กันไปอย่างนั้นแหละแต่ไม่รบกันหรอกที่บอกจีนจะมาบุกก็ไม่เป็นไรเพราะประเทศของเรามีพระพุทธศาสนาคุ้มครองส่วนรัฐบาลชุดนี้ก็สามารถแก้ไขได้ทีละเปราะ เหมือนนายกเศรษฐาตอนนี้เป็นยุคแรกต่อไปเป็นยุคสองและต่อไป มีคนที่สามมีอีกนะเมื่อก่อนเรามี8พรรคจะมีเพิ่มเป็น12พรรค มีการเปลี่ยนแปลงจากฝ่ายรัฐบาลจะกลายเป็นฝ่ายค้านและต่อไปก็ต้องทะเลาะกันเอง อยู่ครบเทอม4ปีไหมน่าจะมีการสับเปลี่ยนกันอีก เรื่องต่อมาโรคอุบัติใหม่ขึ้น มีโรคเพิ่มขึ้นเป็นโรคใหม่ ระวังพวกยุงให้มากที่สุด ระวังไข้หวัด แต่ละสายพันธุ์มันเพิ่มขึ้น รัฐบาลต้องดูแล ต้องมีการสาธารณสุขต้องดี สายพันธุ์ใหม่ของโควิดก็มาแล้ว ต่อไปในอนาคตเราจะกลับมาใส่แมสกันอีกรอบ ความคืบหน้า อาจารย์ฟุก หมอดูโหราศาสตร์ไทย ซึ่งมีผู้ติดตามกว่า 3.4 แสนคน และเคยทำนายทายทักนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าดวงแตกชวดตำแหน่งนายกมาแล้ว โดยครั้งนี้เขาจะคำนวณดวงชะตาคุณทักษิณชินวัตร สำหรับดวงชะตาของอดีตนายกทักษิณชินวัตร อาจารย์ฟุกชี้ว่า คุณทักษิณเกิดวันที่ 26 กรกฎาคม 2492 ดาวที่ส่งผลต่อดวงของคุณทักษิณในช่วงนี้จะมี 4 ส่วนได้แก่ พฤหัสทับมรณะ ราหูทับราหูเดิม ดาวเสาร์เข้าภพอริ และราหูเล็งลัคนาให้ดวงแตก คือตอนนี้ ดวงของนายกทักษิณ พฤหัสตกมรณะ ดวงช้ำ ดาวพฤหัสเป็นดาวตัวแทนของที่อยู่อาศัยและคู่ครอง จึงส่งผลต่อสุขภาพของคู่ครอง เมื่อดาวพฤหัสซึ่งเป็นเรือนบ้านตกมรณะ ทักษิณจึงไม่ควรกลับบ้านดังนั้น เมื่อกลับเมืองไทยแล้ว คุณทักษิณจะอยู่ได้แค่3ที่เท่านั้น จึงจะปลอดภัยได้แก่ คุก โรงพยาบาล หรือวัด โดยอาจจะไปบวชหรือไปถือศีล ซึ่งหลังจาก 18 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป ราหูจะย้ายมาเล็งลัคนา ทำให้ดวงของคุณทักษิณแตก อีกทั้งดวงคุณทักษิณนั้น ดาวเสาร์เป็นปุตตะ เรือนภพปัตนิ แปลว่าบริวารลูกน้องหรือหุ้นส่วนจะหักหลัง ใช้งานไม่ได้ ไม่ได้ดั่งใจ คนที่คิดว่าน่าจะใช้ได้ก็จะใช้ไม่ได้ คนที่คิดว่าคุยรู้เรื่องจะคุยไม่รู้เรื่อง บริวารที่คิดว่าพึ่งได้ก็จะพึ่งไม่ได้ เมื่อพบปุตตะเสียคนที่ใช้ได้ความสามารถก็ไม่ถึง